เฉลย เชียร์ฑิฆัมพรกับการเริ่มต้นใหม่ใช่มีข่าวดีไฮโซบิ๊กไหม ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นฮือฮาไม่น้อย เมื่อสาวเชียร์ฑิฆัมพรออกมาโพสต์ข้อความว่า Another Chapter is beginning Keep waiting เครื่องหมายสี่เหลี่ยม The Chapter กับความหมายถึงบทใหม่กำลังเริ่มต้น ด้านไฮโซบิ๊กธนพลเบญจรงคกุลแฟนหนุ่มก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า วงใน confirm และ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง งานนี้ทำเอาหลายคนแห่สงสัยว่าหรือทั้งคู่จะมีเรื่องราวดีๆข่าวดีอะไรหรือเปล่า ล่าสุดสาวเชียร์ก็ได้เฉลยแล้วถึงแคปชั่นดังกล่าวว่ากำลังจะมีรายการใหม่ The Chapter ซึ่งเธอจะมารับหน้าที่เป็นพิธีกรมาพูดคุยในเรื่องของธุรกิจให้เข้าใจง่ายขึ้นนั่นเอง และแขกรับเชิญประเดิม อี พี แรกก็คือสาระตั้มหรือตั้มณัฐกรแจ้งเร็ว นักธุรกิจหมื่นล้านและ ยูทูบเบอร์ชื่อดัง